ถ้าเราตัดเรื่องว่าเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงไปนะเป็นเพศอะไรไป
เพศอะไรใช่
มันก็คือหนังรักเรื่องหนึ่งแหละ
อ่า
สวัสดีฮะ
สวัสดีฮะ
นี่เออร์ตี้นะครับ
พี่โจ๊กฮะ
นุ่นโต้งวันนี้เรามาเจอกันในคอนเทนต์ที่ชื่อว่า
PASAHNANG REACTION trailer ครับ
มันเป็นคอนเทนต์ที่เราจะมาดูตัวอย่างหนังพร้อมๆกับพวกคุณ
อืม
วันไลฟ์สดเรามีแขกรับเชิญเนาะเป็น
เออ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 
เรายังไม่บอกว่าเป็นใครเราอุบไว้แต่เราใบ้ๆกันมา
ครับผม
3-4 คลิปแล้วว่าเป็นผู้กำกับเป็น editor เป็นคนเขียนบท
โอ้โห ทำหลายอย่าง
ทำกำกับหนังมาแล้วกำกับซีรีส์มาแล้ว
เคยเปิดร้านเหล้าด้วย
เคยเปิดร้านเหล้าดังโอ้ย
แล้วเดี๋ยววันไลฟ์สดจะมีของมาแจกด้วย
มีผลิตภัณฑ์ผู้ใหญ่ใจดีของเรา addin
อืม ครับผม addin ครับผม
นั่นเองครับ
เป็น product บำรุงผิวเนาะมี 3 สูตร มีเซรั่มมีมอยเจอไร
ครับ
มอยเจอไรเซอร์
เซอร์
อืม
ก็มีอะไรนะ
กันแดดครับผม
กันแดด addin เนี่ยกำลังเป็นที่นิยมนะ
กันแดด จริงๆตอนแรกจะเอาไปขายแล้วแต่ก็นึกขึ้นได้เอ๊ะแจกดีกว่าแจกดีกว่า
นี่ เรามีของมาแจกกันอ่ะเรามาดูนี่ว่า
เป็นหนังโรง
หนัง โรงหนังไทยเหรอ
ใช่พี่
ใช่ครับ
เหมือนเป็นหนังผู้หญิงผู้หญิง
เขาเรียกยูริคือเทรนด์โลกมันเปลี่ยนไปเนาะเขา
เหมือน
ครับ
พวกซีรีส์วาย
LGBTQ
เนี่ยคือผู้ชายกับผู้ชาย
อืม
ยูริเนี่ยเขาเลือกเขาคือผู้หญิงกับผู้หญิง
อ่าซึ่งเป็นผู้หญิงทั้งคู่เลยนะชื่อเรื่องว่า
ก็ ชื่อเรื่อง
My Ex Wedding ปิ๊งรักคนที่เลิก
ใครตั้งชื่อเรื่องเนี่ย
โอ้โห
ใครอ่ะ
ตัดเล็บให้อ๋อ
เฮีย
เราก็ให้ทำอะไรอยู่
เขาชอบมอง เวลาที่รักตั้งใจทำอะไรให้เขา
ใครอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่คุ้นเลยครับ
สำหรับงานแต่งในฝันของเรา
เขาคือใครอ่ะ
เราอยากไปแตะสายรุ้ง
แต่สายลุงเฮ้ยจูบด้วยเหรอเฮ้ย พี่
แกจะไปงานแต่ง
เอออย่าตื่นเต้นดิ
ทำไมมันสยิววะ
เพราะอะไร
มาเห็นเจแต่งงาน ฉันจะได้ตัดเรื่องเจไปจากชีวิต
แสดงหน้าไม่คุ้นนะ
อ๋อแต่ก็มีแบบแต่งเป็นผู้ชายคนหนึ่งนะ
อ๋อเจ้าบ่าวที่เป็นแฟนเก่าตัวเองนี่เอง
แต่งเกงอะไรเงี้ย
สวัสดีค่ะ
เจ นี่บีแฟนเรา
ดีใจที่ได้เจอนะ
อ๋อเจอแฟนเก่าเหรอ
อ๋อ
เจอแฟนเก่า
แกไม่เห็นสายตาที่เกรซมองเจหรอ
โอ้พล็อตนี้ก็ ซ้ำๆเนาะ
เหมือนจะงาบเจตลอดเวลา
เขาคือใครอะดารา
แต่ฉันไว้ใจเจ
ไม่คุ้นเลยครับ
เจแค่ถอดเสื้อผ้าเปลี่ยนชุด แต่ปัญหาคือฉันคิดไง ฉันคิดว่าฉันอยากจะจับเจลงเตียง จูบ แล้วก็จับ continue แม่งเลย
น้องนี่น่ารักดีนะ
แต่พอที่ดูด้วย
น้องแฟนเก่าเลย
น้องแฟนเก่า ก็เขาคงลองอะเนาะ เนื้อมันมีกระแสมาแล้วลองทำเป็นหนัง อันนี้เป็นค่าย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ทำอะไรแฟนเราอ่ะ
เมื่อคืนเราเมามาก
อุ้ยแฟนเราอ่ะโอ้โหเราเรือมาเลย
อธิบายได้แค่นี้ใช่ไหม
ทำอะไรแฟนเราอ่ะ
งั้นเราเลิกกัน
เป็นล้อเขาปะวะ
แล้วแหวนมาคืน
<laughs> ครับพี่
มันไม่สำคัญแล้ว
เห็นไหม
แต่ที่เขาไปแล้ว
อะไรอ่ะ
ไม่มีผู้ชายในเรื่องนี้เลยนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เรามันไม่ได้เรื่อง
เมื่อกี้ก็เป็นแบบเหมือนมีกล้ามก็จะดูเป็นเก๋ๆ
ไม่ใส่ใจมากพอ
L
เก้งๆนะ
ใช่
เนี่ยนั่งดูตัวอย่างเนี่ยยังไม่เห็นผู้ชายสักคนเลยนะ
ความรักเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่
นี่ไง
ไอ้พี่ปู
และมีพลังอันแรง
นี่ไง
นี่ไง
กล้า
มาแล้ว
โอ้โห มันจะเป็นใครไม่ได้ที่มัน
สามารถทำให้เราข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆได้
เอ้าพี่เบน
ไม่ได้ เป็นแบบนี้ไม่ได้ เรายอมให้เป็นแบบนี้ไม่ได้
ฮิวจะฮิวทุกหัวใจ อย่าจูบกันบ่อยดิ อะไรเงี้ยเออานี่จูบอย่างเดียวเลย
เราไม่น่าเจอนัตตี้แล้วอะ
เราเจ็บมากนะเจ
เราขอโทษนะนัตตี้ที่ทำให้งานที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเธอพัง
อืมปิ๊งรักคนที่เลิก
พี่ว่า หนูเลวไหมคะ
เรื่องความรักอะไม่มีใครเลวหรอกจ้ะ มีแค่ถูกใจกับไม่ถูกใจเท่านั้นละจ้ะ
14 พฤศจิกายน
14 พฤศจิกายนนี้
ถ้าเป็นพี่โจ๊กเดินเข้าไปดูในโรงจะเหมาะไหมครับ
เราไม่น่าใช่ 1% ของเขา คือเขา research มาแล้วว่ายูริเนี่ยเป็นผู้หญิงดู 99% เนาะจริงๆในไทยเนี่ยเป็นเรื่องใหม่พอสมควรสำหรับในวงการ
อืม อืม
entertainment ไทย
อ่า
จริงๆอ่ะเรื่องที่มันจุดประกายให้ว่าเฮ้ยยูริมีคนดูพอเยอะพอสมควรนะ
อืม
คือละครช่อง3อ่ะที่เป็นหมอนั้นที่คู่กันอ่ะมีแฟนคลับเยอะสุดๆเลยนะ
อันนั้นเป็นเรื่องแรกๆเลยป่ะ
เรื่องแรกเลย
อ๋อ
แล้วแต่ตอนนี้ก็เริ่มมีคนทำนะมีของช่องวัน25เนี่ยก็เหมือนก็มีคนดูเยอะนะตอนนี้กำลัง
ครับ
on air อยู่ด้วย
วันไม่ใช่25
อ๋อเหรอ
GMM 25
วันเสาร์
GMM 25อุตสาหกรรมซีรีส์และหนังวายเนี่ย
ครับผม
ประเทศไทยเราเป็นศูนย์กลางของโลกนะใช้คำว่าของโลกนะ
อ๋อเฉพาะที่เป็นแบบนี้
วายก่อนนะเอาวายก่อนนะผู้ชายกับผู้ชายคือด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้เกาหลีไม่ทำซีรีส์วายหนังวายญี่ปุ่
อ่า เหยียดเกาหลียังเหยียด
เกาหลี
นไม่
อยู่
เหยียด
ทำซีรีส์วายหนังวาย
ไม่นิยม
จี นไม่ทำซีรีส์วายหนังวาย
ทำไม่ได้ผิดกฎหมาย
ฉะนั้นคนผลิตเนี่ยตอนเนี้ยที่เป็นศูนย์กลางของโลกอ่ะคือ
ถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
เออ
ประเทศไทย
มันทุกอย่างมันดิ่งมาเพราะว่า
แล้
ทุกที่แม่งมีปัญหาหมด
ววายเนี่ยบราซิลดูเยอะ
อ๋อเหรอ
อินโดดูเยอะเขมรดูเยอะคือ
จริงเหรออืมเวียดนามอ่ะ
เรารู้เพราะเราทำเรื่อง Pit Babe
ทำ อืม
หลังจากซีรีส์มัน on air เสร็จพวกดารามัน world tour กันนะเว้ย
อ๋อเพราะว่าแฟนคลับมีทั่วโลก
ไป เพราะมีทั่วโลก
เออเจ๋งว่ะ
จนเดี๋ยวเขาจะมีซีซั่น2มันมีช่วงที่ตอนที่เราทำ Pit Babe อะ
ครับ
ตอนนั้นอะ on air พร้อมกัน24เรื่องนะ
อ๋อเฉพาะที่เป็นวาย
ใช่ใช่ใช่ครับ
อุตสาหกรรมมันกว้างมากแล้วในท่ามกลางอุตสาหกรรมวายที่คนเริ่มอาจจะมีบางคนเริ่มเบื่อยูริตอนนี้กำลังมาแรงแล้วเรื่องนี้ดูดาราหน้าใหม่กันเกือบทั้งเรื่องนอกจากมีดารารับเชิญเนาะเราใช้คำว่าดารารับเชิญเนาะพวกพี่ปูพวกพี่เบนเราว่าเป็นดารารับเชิญแต่ดารา
โอ้ อืม ครับผม ใช่ใช่ อ่า
main เนี่ยเราว่าเป็นเราไม่คุ้นหน้าคุ้นตา
เขาอาจจะมีชื่อแต่ว่าเราไม่รู้จักปะ
อ่าใช่ครับในวงการเขาอาจจะรู้จักก็ได้เราอาจจะ
เออ อาจจะ
พี่เอิร์ธดูตัวอย่างแล้วรู้สึกยังไง
ถ่ายสวยอย่างแรกเลยคือถ่ายสวย แล้วก็ ช็อตสยิวกิ้วเยอะอยู่
แต่พวกหนังอย่างนี้นะไม่โป๊หรอก
อย่ามาจูบกันให้ผู้ชายดูได้ไหม ไม่โป๊ไม่โป๊ไม่โป๊
ก็ love scene ก็เต็มที่แบบจูบนัวๆกัน
ก็เมื่อกี้แหละที่เห็น
ใช่ใช่
เราเชื่ออย่างนั้นเพราะว่า
ครับ
เรา research มาตอนเราทำวายอ่ะเขาไม่ได้ชอบให้เห็น
เยอะขนาดนั้น
love scene แบบเยอะเกินไปเขาชอบความลุ้นอ่ะ
อืม อ่าเกือบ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 
เขาชอบความจิ้นเขาใช้คำว่าเขาจิ้นเนาะ
อ่
ใช่ใช่
เขาชอบว่าเขาจะไปคิดเองจิ้นเองอะไรเงี้ย
า ครับผม
ฉะนั้น love scene มันก็จะแบบแถวๆอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบ love scene แบบ make love กันหรอกอะไรเงี้ยเราเชื่ออย่างนั้นนะถ้าเราตัดเรื่องว่าเป็นผู้หญิงกับผู้
อืม อืม
เพศอะไรใช่
หญิงไปนะเป็นเพศอะไรไป มันก็คือหนังรักเรื่องหนึ่งแหละ
อ่า
ถูกไหม
หนังรักที่แบบว่ากลับมาเจอแฟนเก่าโน่นนี่นั่น
มีเข้าใจผิดนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยใช่ไหม
ผลลัพธ์ตอนท้ายต้องไปดูในโรงว่าสุดท้ายแล้วจะเลือกทางไหน
เราเคยอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้เว้ยเพื่อนสนิทเราแต่งงานกูไม่ได้อยู่ในงานแต่งงาน
จริงเหรอ ก็แปลว่าไหนอ่ะไม่เข้าไปในนั้น
กูต้องพาแฟนเก่ามันที่จะมาพังงานแต่ง
อ๋อหนีออกไป
ไปที่อื่น <laughs> ไอ้ฝั่งนั้นไม่ยอมเชื่อว่าเพื่อนกูจะแต่งงาน
มาขอดู
จะมา
เออเออเออ
ไอ้นั่นไปเฝ้าประตูนู้นไอ้นี่ไปเฝ้าประตูนี้
ทำไมอ่ะ
แล้วพอเธอมาก็กันเธอออกไปพามึงไปส่งที่ สถานีรถไฟรอจนมึงขึ้นรถไฟไปอ่ะกูถึงจะออกมาถึงงานแต่งเพื่อนกูเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ทำไมอ่ะทำไมเขาอยากจะมาเห็นหรือว่าไงจบไม่ดีว่างั้นเถอะ
ก็ไม่เชื่อว่าเพื่อนกูจะแต่งงานเราพูดเสมอว่าสังคมประกอบด้วยผู้คนที่หลากหลาย
อืม ครับ
การมีหนังหรือซีรีส์ในหลากหลาย
อืม
แนวเนี่ยเราว่าเป็นสิ่งที่ดีในสังคมเว้ย
ครับ
คือใครชอบแนวไหนก็ไปดูแบบนั้นสื่อเสพสื่อ
อืม
entertainment ไปแบบนั้น
แต่ที่เห็นชัดๆเลยเนี่ยถ่ายสวยจริงนะ
อ่า
ถ่ายสวยถ่ายสวยยอมรับ compose ดีด้วย เนี่ยดูดิองค์ประกอบภาพ
หนังรักอะต้องถ่ายสวยก่อนอะ
สวยเลย
character ของหนังรักนะมันต้องอย่างน้อยต้องสวยก่อน
อืม อืมละมุนเลยอ่ะ
แล้วอีกอันหนึ่งคือตัวแสดงอะหนังรักนะตัวแสดงต้องมีเสน่ห์ให้คนแบบเอาใจช่วยให้คนหลงรักมัน
อืม
แต่ตอนเนี้ยเราดูตัวอย่างเนี้ยเรายังไม่ได้เห็นเสน่ห์ของตัวแสดงที่เป็นตัว
ยังไม่เห็นอะไรเท่าไหร่
main แต่เราชอบตัวแฟนเก่านะหน้าตาเป็นไทยที่เราชอบ
อ่า
คุณผู้หญิงคนไหน
อืม
ชอบดู
14พฤศจิกาถูกไหม
ยูริ ในโรงภาพยนตร์
ก็คือก่อนลอยกระทงวันหนึ่งใครชอบก็ไปดูกันจ้ะ